น้ำเต็มเรื่องเนาะ
นะครับ
กุ้งกี้มันหน่อยไหม
โอ้ แม่นอยู่ครับ
ช่วยเตรียมได้เนี่ยหมุนจนดิ้นเลยเนี่ย
ปวดหัวหมด
เออมัน สิว่าบักประมาณเนาะสามสิบกุ้งกี้มันบ่เนี่ยไอ้เตรียมเนี่ย
ขนาดตักนุ่มๆเลยนะ
เออมันก็คือรถใหญ่รถใหญ่กับง่ายหกบาทท่านแล้วเนี่ยล้นพูดแล้วเนี่ย รถน้อยกันวันนี้ทั้งกุ้งกี้ไม่ได้กี่ดินมาเนี่ย
แม่น
เทลงไปมีเครื่องเดียวท่าน
เมื่อกี้หาตันยังเพราะว่าอยู่
เออ
ไป
โคหน่อยไปเปิดพุตติ้งให้แล้วโคหน่อยเนาะ เดือนนึงได้จักบาทเดือนนึง
เดือนนึงเหรอครับ
เออเฮ้ยเอาเอาเป็นมือเลยเป็นมือค่าแรงคนขับเนี่ยค่าแรงเจ้าเนี่ยเอา
แม็คโคร มือห้าร้อยครับ
มือเขาให้มือละห้าร้อยไม่ได้ให้ไปรายเดือนมันปะ
บ่ครับรายวัน
อ๋ออะไรบ้านกัน มันมีบ่บ้านไหนบ้านไหนประเทศงานไม่โค
นี่ครับ
บ้านแบบไหนบ้านฝนตกสิวะ
เออบ่มีงานบ่ล่ะครับ
อ๋อ งานนี่ก็จิว่าตลอดอยู่บ่งานนี่ไม่ยาวอยู่บ่เนี่ย
ยาวอยู่แล้วครับ
เปิดฟุตติ้งพร้อม
มันไม่ประจำอยู่นี่นะครับ
เอ อ เดิมที่ขับคันนี้ป่ะ
ครับ
อืม ก่อนเขางานนี่อยู่ไหนก่อนเขางานนี่
เนี่ยครับ
ก่อนเขางานนี่ป่ะ
ตอนเขา
เออก่อนที่เขามางานเนี่ย
อ๋อตอนที่เขามา
อ่า
ก็
อยู่แถวไหน
แถวพู้นแหละครับบ้านฉาง
อ๋อยังอยู่ในเขตชลบุรีระยองเขาอยู่
ครับ
งานของเฒ่าแก่งานบริษัทนี่ป่ะ
ครับ
อืม ตายเป็นมือเลย ผมมีโอที่
คันอยากเฮ็ดก็ได้นะครับ
เออโอเค
ได้ มื้อนั้นเฮ็ด
แต่มันก็ไม่ค่อยมีหรอกนะ
สองสองทุ่มได้สามชั่วโมง
อ๋อ แต่พูดเข้าไป
ก็เลย ปรับย้ายอีกแล้วบัดนี้
เออ เจ้าคนจังหวัดไหน
คนอุบลครับ
อ๋อ ไม่ได้อยู่ไกลหรอกอุบลก็แค่เขต
เจ้าเด้
ผมอยู่อุดรครับ
อ๋ออุดร
เออ
ใกล้ๆกันละ
โอ้บ่ไกลเด้อ
โอ้ใกล้เหรอ
ไกลตะอู ไกลตะอูเด้อ ไกลตะอูเด้อพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ผมก็บ่เคยไป
ไกลตะอูแล้ว
โอ้
ดอนกับบนนี่คนละทีมเลยล่ะ นี่พนักงานจับเขียดนะครับ วันวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยวันวันเนี้ยสบายเลยเนี่ย อะไรจับเขียดอย่างเดียวเอาคุบเอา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 แล้วเนี่ยหนานี่แหละเอาเอาไปพุ่นแล้วเอา นี่อันเนี้ย นี่ไปนู่นแล้วนู่นนู่นไปนู่นแล้ว โอ้ยตายแล้วพนักงานจับเขียด ไม่ต้องทำมาอะไรละ วันนี้เรียกว่ามาทำมาหากินนะฮะทำมาหากิน ไล่จับเขียดในเยอะมาดูดิ โอ้ยนี่เป็นขวดแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยเถ้าแก่ใจดีอ่ะจ้างมาทำมาหากิน <laughs> แหม รอยืนรอเลยไปยืนรอเลย เนี่ยเป็นไงฮะยืนรอเลยยืนรอจับเขียดมันไปนู่นนะใต้ท้องไปแล้ว ออกนู่นแล้ว โชว์ดิโชว์ดิ โอ้โหนู่นน่ะจะเต็มขวดแล้วน่ะแหม เย็นเนี้ยไม่ต้องพูดถึงแล้วเย็นเนี้ย เอาอะไรไปปิ้งอ่ะ
ใช้เบส
อ๋อไปใส่เบ็ดไปจับไปจับปลาอย่างเงี้ย อ๋อนึกว่าเอาไปกิน เอาไปเป็นเหยื่อเดี๋ยวต้องเอาไปเท ช่องนี้เป็นช่องหลากหลายนะฮะเอามันทุกอาชีพเลย ไปกันแล้วฮะขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะลาไปตรงนี้แล้วฮะ